สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่องคณิตศาสตร์ by ครูพี่โย วันนี้พบกับครูโยนะครับ ในเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรื่องวงกลมครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ เรามาลองตรวจสอบความเข้าใจกันนะครับ เขาบอกว่าให้เราแสดงวิธีการหาคำตอบนะครับ ข้อที่ 1เขาบอกว่าแหปากหนึ่งเมื่อกางเต็มที่แล้วจะมีลักษณะเป็นวงกลมมีรัศมียาว4 เมตร แหจากกางคุมพื้นที่ได้มากสุดเท่าไหร่เขากำหนดอะไรมาให้ครับกำหนดพายมาให้คือ 3.14 ดังนั้นข้อนี้ถ้าเราคิดนะครับ เราก็จะคิดว่า มันเป็นการหาอะไรเอ่ยคุมพื้นที่ฉะนั้นเป็นเรื่องของการหาพื้นที่แล้วก็เข้าสูตรเลยครับ สูตรของมันคือ พาย r ยกกำลังสอง ดังนั้นแทนในสูตรครับ เขาให้รัศมีไว้แล้วรัศมียาว 4 เมตร ดังนั้นก็เอา 3.14 คูณ r 2 ตัว r คือรัศมีก็คูณ 4 แล้วก็คูณ 4 หลังจากนั้น คิดคำตอบครับ คุณครูคิดได้ 50.24 หน่วยเป็นตารางเมตรนะครับ เรามาดูข้อ 2 นะครับ เขาบอกว่าชมพู่ทำผ้าปูโต๊ะผืนหนึ่งเป็นวงกลม เพื่อคลุมโต๊ะกลมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางยาว 90 เซนติเมตร ชมพู่ต้องการใช้ชายผ้าปูโต๊ะ ยาวเลยขอบโต๊ะโดยรอบอีก 22 เซนติเมตร ดังนั้นผ้าปูโต๊ะผืนนี้มีพื้นที่เท่าไหร่กำหนดอะไรไม่ให้ครับกำหนดพายมาคือ 22 ส่วน 7 ดังนั้นเราเข้าสูตรครับ เข้าสูตรก็คือ พาย r ทั้งหมดยกกำลังสอง ทำไงเอ่ยแล้วก็เอา 22 ส่วน 7 คูณด้วยอะไรครับ คูณด้วยอะไรเอ่ย เราต้องเอา 2 อันนี้มาบวกกันเพราะบอกว่า ต้องการมีชายเพิ่มอีกดังนั้นก็ต้องเอา 90 บวกกับ 22 ได้เท่าไหร่เอ่ยครับ 90 บวก 22 เท่ากับ 2 ได้ 11 ดังนั้นนี่คือเส้นผ่าศูนย์กลางของผ้าปูโต๊ะผืนนี้ ดังนั้นเราก็ต้องหาร 2 ฉะนั้นจะได้รัศมีมาคือ 56 ดังนั้นเราก็เข้าไปเลยครับ r 2 ตัวคือคูณด้วย 56 กับคูณกับ 56 ต่อครับ เราจะได้เลขต่อไปคือเอา 7 ขึ้นไปตัด 56 จะเหลือเป็น 22 คูณ 7 8 56 เหลือ 8 แล้วก็คูณอีก 6ดังนั้น คำตอบที่ได้คือครูคูณชุดนี้ คูณ22คูณ58ได้ 1,132 เรื่องเหลือคูณอีก8นะครับ คูณ8ก็คือคูณเท่าไหร่เอ่ยเด็กๆคุณครูคูณได้ 9,056 หน่วยเป็น ตารางเซนติเมตร นี่คือคำตอบนะครับ ต่อมาดูข้อที่3ข้อที่3เขาบอกว่ารุ่งต้องการพ่นสีบนกระดาษแข็งที่มีลักษณะดังรูปนี้ทั้งสองด้าน เขาถามว่ารุ่งพ่นสีกระดาษแข็งเป็นพื้นที่เท่าไหร่เขาบอกกำหนดให้พายคือ22ส่วน7แต่สังเกตครับเด็กๆ มีรูปแปลกๆเห็นไหมครับเหมือนรูปหอยแต่จริงๆแล้วเราแบ่งเป็น ครึ่งวงกลมและอันนี้ก็เป็นครึ่งวงกลมเช่นกัน ถ้าเด็กๆสังเกตดีๆเราต้องหารูปใหญ่วงกลมรูปใหญ่ก่อนแล้วก็มันคือครึ่งหนึ่ง หาแค่ครึ่งหนึ่งดังนั้น ข้อนี้จะมีวิธีการหา2แบบหาวงกลมใหญ่ก่อนอันนี้ วงกลมใหญ่ครูจะเขียนว่าวงกลมใหญ่นะครับ วงกลมใหญ่ เข้าสูตรคือ พาย r ทั้งหมดกำลังสองเขาบอกพายคือ22ส่วน7รัศมีเขากำหนดมาให้แล้วของวงกลมใหญ่คือ28คูณกับ28คูณกับ28ดังนั้นหาต่อครับ ทำยังไงเอ่ย เอา7มาตัดตัดปุ๊บจะเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ22คูณกับ อ๋อโทษครับ22ธรรมดาลูก คูณกับ7 4 28คูณกับ4แล้วก็คูณกับ28ดังนั้นจะได้เท่าไหร่ครับ คุณครูคิดออกมาแล้วนะครับ คือ 2,464 อันนี้คือความ พื้นที่ของวงกลม ถูกไหมครับ เมื่อพื้นที่ของวงกลมแล้วหลังจากนั้นทำไงต่อแต่เราต้องการแค่ครึ่งวง ครึ่งวงดังนั้นเราก็มาทำอะไรครับเอามาหาร2แต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเขาบอกว่าพ่นสีทั้ง2ด้านถูกไหมครับฉะนั้นพ่นสีทั้ง2ด้านก็หมายถึงว่าพื้นที่ตรงนี้ คือด้านที่1และพื้นที่ตรงนี้อีกด้านหนึ่งก็คือเป็น วงกลมเดิมนั่นเองดังนั้นเราก็หาแค่ ได้แล้ววงกลมพื้นที่ใหญ่ทั้ง2ด้านเลยเราได้ 2,464 ตารางเซนติเมตร เรามาอีกฝั่งนึงคือวงกลมเล็กด้านล่างตรงนี้ วงกลมเล็กเข้าสูตรครับ พาย r ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับ 22 ส่วน 7 คูณกับ วงกลมเล็กครึ่งหนึ่งของ28คือ14คูณ14แล้วก็คูณ14ดังนั้นคูณได้เท่าไหร่ครับ เหลือเป็น22คูณ7 2 14แล้วก็คูณ14อันสุดท้ายคูณได้เท่าไหร่ครับ22คูณ14 22คูณ14ได้308และก็คูณกับอีก2คำตอบที่ได้คือ เท่าไหร่ครับ6ทด1 2เอา1ลงมา2 3 6ได้616หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร หลังจากนั้นเด็กๆสังเกตครับอันนี้เราก็ได้วงกลมมาเพราะอะไรครับอันนี้คือครึ่งหนึ่งแต่เขาทำกี่ด้านครับ2ด้านดังนั้นก็คือเปรียบเสมือนเป็นวงกลม1ลูกฉะนั้นเราก็เอา2อันมาบวกกันคือเอา 2,464 บวกกับ616จะเท่ากับ4บวก6เป็น0ทด1 6บวก1เป็น7ทด1เป็น8 4บวก6เป็น0ทด1 2บวก1เป็น3คำตอบที่ได้คือ นี่วงกลม2อันบวกกันได้ 3,080 ตารางเซนติเมตรนั่นเองครับ จบแล้ว ใหญ่ บวกเล็ก และทั้งสองด้านด้วย ดังนั้นเด็กๆต้องอ่านโจทย์ดีๆนะครับ ให้ดูชัดๆโอเค ต่อมาดูตัวอย่างต่อไปนะครับเขาบอกว่าฟางใช้ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ4เมตรขุดเป็นบ่อวงกลมเพื่อสร้างน้ำพุและปลูก ไม้ดอกบานที่ดินส่วนที่เหลือจากทั้งหมดดังรูปก็คือหมายถึงว่าเขาจะปลูกดอกไม้ตรงส่วนนี้แหละครับ เขาถามว่าจะมีพื้นที่ปลูกดอกไม้เท่าไหร่ ดังนั้นโจทย์ถามอะไรครับต้องการพื้นที่ของการปลูกดอกไม้ แล้วก็ถามว่า เขาบอกโจทย์ให้อะไรมาบ้างเอ่ยก็คือให้ รูปสี่เหลี่ยมยาวด้านละ4ฉะนั้นตรงนี้ยาว4ยาว4ยาว4และยาว4ขุดบ่อเป็นวงกลมวงกลม เห็นไหมครับวงกลม เราต้องหาพื้นที่ของวงกลมดังนั้นนำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมลบด้วยพื้นที่ของบ่อก็คือวงกลมเราจะได้สูตรอันแรกครับ สูตรคือความยาวของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้านได้16ตารางเมตรหลังจากนั้นหาพื้นที่ของบ่อได้อย่างไรเราก็ต้องเข้าสูตรครับสูตรของพื้นที่บ่อ คือ เท่าไหร่ครับ พาย r ทั้งหมดยกกำลังสองดังนั้นเขาบอกว่าวงกลมนี้ เส้นเขาบอกว่า เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้ววงกลมเต็มพื้นที่ดังนั้นเส้นผ่านศูนย์กลางจะยาว4เซนติเมตรเหมือนกัน ดังนั้นตรงนี้ยาว4ครึ่งหนึ่งของ4คือ2ดังนั้นเราได้ r คือ2จะเข้าตามรูปแบบนี้ครับ เมื่อได้คำตอบปุ๊บเราก็เอา พื้นที่มาลบของสี่เหลี่ยมมาลบกับวงกลมจะได้คำตอบนั่นเอง ส่วนขั้นตอนนี้นะครับเป็นการรีเช็คจาก เมื่อข้อเมื่อสักครู่นี้นะครับเด็กๆก็ลองดูนะครับว่าทำไมถึงเป็นการสมเหตุสมผลกัน เพราะเขาเทียบพายเป็น3โอเคนะครับเรามาดูข้อต่อไปครับ เขาบอกว่าลานกีฬาแห่งหนึ่งประกอบด้วยรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าและครึ่งวงกลมดังรูปลานกีฬาแห่งนี้มีพื้นที่เท่าไหร่เขาให้หาพื้นที่ทั้งหมดดังนั้น เราต้องหาอะไรก่อนเวลาเราหาครับเราจะหา พื้นที่ตรงนี้ พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือกว้างคูณยาวดังนั้น เด็กๆสังเกตนะครับกว้างคูณยาว เราลองดูการหาพื้นที่วงกลมมีวงกลมดังนั้นตรงนี้คือครึ่งวงกลมถ้าเอามารวมกันคือวงกลมหนึ่งรูป หาวงกลมก่อนวงกลมคือ ตรงนี้ ยาว14ครึ่งหนึ่งก็คือรัศมีคือ7ฉะนั้นเข้าตามสูตรปกตินะครับ จะได้สูตรตามนี้22ส่วน7คูณ7คูณ7เท่ากับ154ดังนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเห็นไหมครับกว้างคูณยาวคือ14คูณ30ข้างบน14คูณ30ก็คือเส้นนี้แหละครับลูก คูณ30จะได้420หลังจากนั้นก็เอาพื้นที่วงกลมบวกพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะได้574ตาราง เมตรนั่นเอง และอันนี้เขาก็กำหนด ให้ดูความสมเหตุสมผลกันเขากำหนดพายเท่ากับ 22.07 หรือ ให้ประมาณเป็น3ดูว่าค่าจะใกล้เคียงไหม ให้เด็กๆสังเกตนะครับ เรามาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่า แบบฝึกหัดนะครับข้อที่1เขาบอกว่าสนามรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ6เมตรต้องการเทปูนเป็นรูปครึ่งวงกลมดังรูปแบบนี้เลยเขาถามว่าส่วนที่เหลือไว้สำหรับปลูก ไม้ดอกบริเวณที่ปลูกไม้ดอกมีพื้นที่เท่าไหร่เขาให้หาแค่บริเวณตรงนี้ ดังนั้นเหมือนกับข้อแรกเลยครับ ข้อแรกที่เด็กๆเห็นเหมือนกันในตัวอย่างเลยดังนั้น คุณครูจะยก ตัวอย่างให้ดูนะครับ เราต้องการพื้นที่ของสนามก่อน พื้นที่สนาม มีพื้นที่ คืออะไรครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส6 6 6 6ดังนั้น ด้าน คูณด้าน ฉะนั้นคือ6คูณ6เท่ากับ36หน่วยเป็นตารางเมตรหลังจากนั้นเทปูนเป็นพื้นที่วงกลมดังรูปวงกลมครูมาด้านนี้ครับวงกลม วงกลม จะได้อะไรครับ สูตรคือ พาย r ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ กำหนดให้เป็น 3.14 พายคือ 3.14 คูณกับ รัศมีครับคือเท่าไหร่ลูก ครึ่งหนึ่งของ 6 คือ 3 คูณกับ 3 คูณ 3 คำตอบที่ได้ครับคือ 28.26 หลังจากนั้นเราก็เอาอะไรครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ลบฝั่งนี้จะได้คำตอบก็คือเอา 36 ลบออกด้วย 28.26 จะเท่ากับ คำตอบหน่วยเป็น ตาราง เมตรให้เด็กๆหาคำตอบเองนะครับ และในข้อ 2 ให้เด็กๆสังเกตนะครับเหมือนจะข้อตัวอย่าง เมื่อกี้เหมือนกัน เขาถามว่าก๊อฟนำแผ่นไม้ที่มีขนาด เท่ากัน4ชิ้นมาประกอบกันดังรูปนี้และต้องการพ่นสีทั้ง2ด้านทั้งด้านหน้าและด้านหลังเขาถามว่าก๊อฟจะพ่นสีเป็นพื้นที่เท่าไหร่ ดังนั้นถ้าเด็กๆสังเกตดีๆครับ ถ้าเอารูปมาต่อกันใหม่รูปนี้จะกลายเป็นรูปวงกลมฉะนั้นวงกลมเรา ต้องทำเป็นวงกลมดังนั้นรู้สูตรเลยแค่เข้าสูตรธรรมดาสูตรของมันคือ พาย r ทั้งหมดยกกำลังสองจะเท่ากับ พายคือ22ส่วน7คูณกับรัศมีครับ เห็นไหมเขาให้มาเลยคือ21คูณ21หลังจากนั้นเด็กๆก็ตัดทอนและจะเจอคำตอบหน่วยเป็น ตารางเซนติเมตร หลังจากนั้นเขาบอกทั้งสองด้านหนูต้องเอาคำตอบตรงนี้ที่1เลขวงกลมที่1ครับเอาเลข1ตัวนี้มาคูณกับ2จะได้ผลลัพธ์จริงๆและหน่วยคือตาราง เซนติเมตรนั่นเอง ข้อนี้ให้ลองฝึกคิดดูนะครับทั้งสองข้อคุณครูเขียนวิธีให้หมดแล้วหาคำตอบได้ด้วยตัวเองนะครับ และเราจะมาทำการตรวจสอบความเข้าใจอีกหนึ่งครั้งนะครับ ครั้งนี้เด็กๆลองดูนะครับคุณครูมีทั้งหมด3ข้อคุณครูจะเขียนวิธีให้เหมือนเดิมแต่เด็กๆต้องหาคำตอบเองนะครับเรามาดูข้อ1กันเลยข้อ1เขาบอกว่าบอยตัดกระดาษเป็นวงกลมมีเส้นผ่าศูนย์กลางยาว14เซนติเมตร บนเส้นผ่าศูนย์กลางมีครึ่งวงกลมที่ เท่ากัน2รูปครึ่งวงกลมที่เท่ากัน2รูปคือรูปนี้และรูปนี้ดังนั้นส่วนที่เป็นสีดำสีดำทั้งหมดนี้เลย มีพื้นที่เท่าไหร่ ดังนั้นก็เราเหมือนให้เราหาหยินและหยางนี่แหละครับฉะนั้นถ้าเด็กๆสังเกตดีๆครึ่งวงกลมนี้ และครึ่งวงกลมที่หายไปนี้มีลักษณะคือเท่ากันดังนั้นถ้าเราเอาจับไปเติมปุ๊บมันก็คือรูปของครึ่งวงกลมเมื่อการหาพื้นที่ของครึ่งวงกลมก็หมายถึงว่าเราก็ต้องใช้สูตรคือ พาย r ทั้งหมดยกกำลังสองแต่ต้องการครึ่งเดียวเราจะใช้คือเศษ1ส่วน2คูณพาย r ทั้งหมดยกกำลังสองเพราะต้องการแค่ครึ่งเดียว ดังนั้นเราเขียนเข้าไปครับเป็นเศษ1ส่วน2คือครึ่งหนึ่ง คูณกับ พายคือ22ส่วน7และคูณกับรัศมี คืออาหาได้จากไหนคือเขาบอกให้แล้วครับเส้นผ่าศูนย์กลางคือ14เซนติเมตรดังนั้นครึ่งหนึ่งของ14คือ7 r คือ7ดังนั้นเด็กๆก็ทำการตัดทอนและทุกๆอย่างจะเจอคำตอบหน่วยเป็น ตารางเซนติเมตร แบบนี้นะครับข้อนี้ง่ายไหมดูรูปเหมือนยากแต่ถ้าเราสังเกตดีๆเห็นไหมมันคือครึ่งวงกลมธรรมดานี่เอง เรามาดูข้อ2ครับ ข้อ2เขาบอกว่า ลานคอนกรีตเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ280เซนติเมตรคือเนี่ยยาวด้านละ280เซนติเมตรเทพต้องการปลูกหญ้าที่ข้าง ลานคอนกรีตให้เป็นรูปครึ่งวงกลมคือจะปลูกหญ้าอย่างเงี้ยเป็นรูปครึ่งวงกลมดังรูปจะต้องใช้ หญ้ากี่ตารางเมตรฉะนั้นให้หา วงกลมฉะนั้นวงกลมเด็กๆสังเกตดีๆวงกลมมี1รูปและมี2รูปถ้าเราประกอบกันจะได้ทั้งหมด2รูปดังนั้น เราเขียนสูตรได้เลยครับ สูตรก็คือพาย r ทั้งหมดยกกำลัง2แต่ต้องการกี่รูปครับ2รูปก็คือคูณ2ดังนั้น เข้าสูตรเขาบอกให้พายคือ22ส่วน7คูณกับ r รู้ยังครับเขาบอกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ280เซนติเมตรฉะนั้น ด้านนี้คือ280ด้านนี้280ครึ่งหนึ่งของ280คือ140นี่คือ r คูณกับ140ดังนั้นและคูณอะไรอีกครับคูณ2ดังนั้นเด็กๆหาคำตอบสุดท้ายโดยการตัดทอนและคำตอบหน่วยที่ได้คือเป็น ตารางเซนติเมตร ง่ายไหมครับ อ่ะเรามาดูข้อยากกัน ข้อที่3ก่อนจบคลิปนี้นะครับข้อนี้เขาบอกว่าปุ๊กมีที่ดินแปลงหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสถ้าขุดบ่อ ในที่ดินแปลงนี้ให้เป็นส่วนของวงกลมดังรูปและส่วนที่เหลือเทปูนส่วนที่เหลือเทปูนเนี่ยคิดเป็นเท่าไหร่ดังนั้นขุดบ่อ2บ่อนี้ไม่ได้เทปูนแต่ตรงนี้ เทปูนดังนั้นให้เด็กๆสังเกตครับ เราหาพื้นที่เขาบอกเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสดังนั้นหนูต้องหาด้านของมันก่อนด้านของมันคือฝั่งนี้2ฝั่งนี้4รวมกันเป็น6ยาวด้านละ6แล้ว เรารู้แล้วฉะนั้น สี่เหลี่ยม จัตุรัส มีพื้นที่ คือ ด้าน คูณด้าน คำตอบคือ6คูณ6เท่ากับอะไรไม่รู้หน่วยเป็น ตาราง เมตร นี่คือใบอันที่1และอันที่2ครับพื้นที่วงกลมเราต้องหา กี่รูปเอ่ย2รูปเนี่ยรูปที่1เราหารูปใหญ่ก่อนรูปใหญ่ครูจะให้รูปนี้เป็นรูปที่1ครูจะเขียนเลข1นะครับ1เข้าสูตรคือ พาย r ทั้งหมดยกกำลังสองแต่เอ๊ะเด็กๆสังเกตไหมครับว่ามันคือเสี้ยวหนึ่งในทั้งหมด4ส่วนฉะนั้นเราจะใช้สูตรคำว่า เศษ1ส่วน4คูณกับพาย r ทั้งหมดกำลังสองเพื่อหาเสี้ยวเดียวเลยดังนั้นเราจะได้ อะไรครับเศษ1ส่วน4คูณกับพายคือ 3.14 และคูณกับรัศมีคืออะไรครับ นี่เห็นไหม4คูณกับ4และคูณกับ4ดังนั้นเด็กๆคูณและตัดทอนแล้วปุ๊บจะได้คำตอบหน่วยเป็น ตารางเมตรและรูปที่2คือรูปนี้ เราก็เอารูปที่2เอ๊ะเหมือนกันไหมครับเหมือนกันเพราะมันคือ1ใน4ของเสี้ยวของมันก็คือเราจะใช้สูตรเศษ1ส่วน4คูณกับพาย r ทั้งหมดยกกำลัง2และทำเหมือนเดิมครับก็คือเศษ1ส่วน4คูณกับ 3.14 และคูณกับ รัศมีคือ2คูณ2ดังนั้นจะได้คำตอบหน่วยเป็น ตารางเมตร ทำยังไงครับเพื่อจะหาพื้นที่เทปูนเราเอาพื้นที่ที่1บวกกับ2ได้คำตอบ และเอาพื้นที่ตรงนี้ คำตอบตรงนี้ครูขอเป็นเลขครูขอเป็น A ครับคำตอบของ A กับคำตอบของ B ก็เอา A มาลบกับ B จะได้ผลลัพธ์คือ ภาพเบลอนิดนึงนะครับเด็กๆผลลัพธ์คือเท่าไหร่หน่วยเป็น ตารางเมตรนี่ครูใบ้หมดแล้วนะเนี่ย และข้อสอบถ้าเกิดเด็กๆที่จะไปสอบโอเน็ตนะครับข้อสอบก็จะยากประมาณนี้แหละครับ แต่จริงๆอาจจะยากกว่านี้ด้วยซ้ำเพราะว่าหนูต้องแทนค่าด้วยสมการด้วยเดี๋ยวถ้าเกิดครูมีเวลาอัดคลิปคุณครูจะอัดคลิปของเรื่องของสมการให้เพราะเด็กๆต้องใช้การ หาสมการ หาตัวแปรในการช่วยด้วยนะครับ คลิปนี้ ก็จบแล้วนะครับเด็กๆเนี่ย มี3ข้อเด็กๆสามารถหาคำตอบเองได้เลยคุณครู แสดงวิธีให้หมดแล้วแล้วถ้าเกิดมีภาพเบลอก็ขอโทษด้วยนะครับเด็กๆ ส่วนในคลิปต่อไปนะครับก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในเรื่องของโจทย์ปัญหา เกี่ยวกับความยาวของเส้นรอบวงและการหาพื้นที่ของวงกลมนะครับก็ในคลิปที่ผ่านมาคือเราเป็นการทบทวนความเข้าใจเกี่ยวกับการหาเรื่องของพื้นที่ของวงกลมในโจทย์ที่ซับซ้อนหรือยากขึ้น ดังนั้นให้เด็กลองทำแบบฝึกหัดหรือหาคำตอบจากที่คุณครูเขียนวิธีการหาคำตอบให้แล้วแล้วก็ลองฝึกทำดูนะครับว่าเด็กๆทำได้หรือและเข้าใจบ้างไหม แล้วก็ถ้าเกิดเด็กๆไม่เข้าใจก็เด็กๆก็สามารถย้อนมาดูคลิปได้นะครับ จะได้เพิ่มความเข้าใจมากขึ้นครูโยหวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนและผู้ที่สนใจนะครับ หากมีคำพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมฝากข้อความไว้ใต้คลิปนี้ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ